Supply Chain Management หรือ SCM เป็นกระบวนการของการบริหารทุกขั้นตอน นับตั้งแต่การนำเข้าวัตถุดิบสู่กระบวนการผลิต กระบวนการสั่งซื้อ จนกระทั่งส่งสินค้าถึงมือลูกค้า ให้มีความต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพสูงสุด พร้อมกับสร้างระบบให้เกิดการไหลเวียนของข้อมูล ที่ทำให้เกิดกระบวนการทำงานของแต่ละหน่วยงาน ส่งผ่านไปทั่วทั้งองค์กร รวมถึงลูกค้าและผู้จัดส่งวัตถุดิบ ขบวนการ Supply Chain Management มีส่วนสำคัญที่ทำให้องค์กรยกระดับความสามารถในการบริหาร เช่น การลดสินค้าคงคลัง การเพิ่มผลิตภาพ หรือการลดความสูญเปล่าในกระบวนการทำงาน ส่งเสริมความเติบโตของธุรกิจ เช่น การเพิ่มโอกาสในการออกสินค้าใหม่ให้เร็วขึ้น การเปิดตลาดใหม่ๆ การสร้างความพอใจแก่ลูกค้ามากขึ้น ซึ่งจุดประสงค์หลักจะเน้นถึงผลกำไรตั้งแต่การนำเข้าวัตถุดิบ เข้าสู่กระบวนการผลิต การสั่งซื้อจนกระทั่งส่งสินค้าถึงมือลูกค้า ซึ่งกระบวนการทุกขั้นตอนจะถูกควบคุมและผ่านการวางแผนอย่างดี เพื่อสร้างผลกำไรในแต่ละกระบวนการ เช่น การลดสินค้าคงคลัง การเพิ่มผลิตภาพ หรือการลดความสูญเสียในกระบวนการทำงาน ช่วยให้องค์กรยกระดับความสามารถ ระบบและโครงสร้าง SCM ลักษณะโครงสร้างมีอยู่หลายรูปแบบ ส่วนมากมีลักษณะที่คล้ายๆกัน ซึ่งรูปแบบแรกจะมีการไหลในลักษณะของ upstream จากภาพที่ 1 คือผู้จับจ่ายวัตถุดิบถึงผู้กระจายสินค้า และ downstream คือผู้กระจายสินค้าถึงผู้บริโภค การระบุว่าจุดไหนคือ upstream นั้น ให้ใช้ตำแหน่งของบริษัทที่พิจารณาเป็นหลัก ผู้กระจายสินค้าบริษัทที่อยู่ทางด้านซ้าย ทิศทางย้อนไปหาแหล่งวัตถุดิบ และเรียกว่า upstream และเรียกแต่ละจุดบน upstream ว่าผู้จับจ่ายวัตถุดิบ ในทางกลับกัน บริษัทที่อยู่ทางด้านขวา จะเรียกว่า downstream และเรียกแต่ละจุดบน downstream ว่าผู้บริโภค การเรียงลำดับส่วนประกอบของโซ่อุปทานจาก upstream ไปยัง downstream เรียงได้ดังนี้ 1. ผู้จับจ่ายวัตถุดิบส่วนประกอบ 2. ผู้ผลิต 3. ผู้ค้าส่ง ผู้กระจายสินค้า 4. ผู้ค้าปลีก 5. ผู้บริโภค Tool SCM จำเป็นต้องใช้ซอฟต์แวร์เพื่อเป็นเครื่องมือวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อวางแผนดำเนินการโดยซอฟต์แวร์ เหล่านี้จะรวบรวมอยู่ในหมวดของ Supply Chain Management Software เช่น ระบบการจัดการคลังข้อมูลแบบ Cloud-based เพื่อจัดการลูกค้าขบวนการและกำหนดการวางบิล หรือระบบช่วยให้สามารถเข้าถึงข้อมูล Real Time และให้การประสานรวมกับเทคโนโลยีการจัดการคลังสินค้า ตัวอย่างซอฟต์แวร์จัดการกระบวนการผลิต Supply Chain Management Software Commercial Tools 3PL Warehouse ระบบการจัดการคลังสินค้า ต้องติดต่อราคา Procurify Solution การจัดการซื้อสินค้าระบบคลาวด์ที่ช่วยให้ธุรกิจติดตาม ควบคุมและจัดการค่าใช้จ่าย ต้องติดต่อราคา Flexible Inventory Solution การผลิตแบบผสาน และการจัดการคลังสินค้า ราคาเริ่มต้นที่ 4,995 ดอลลาร์ Technical Solution การจัดการค่าใช้จ่ายระบบคลาวด์ Small จะเดือนละ 29 ดอลลาร์ กลางจะเดือนละ 24 ดอลลาร์ และแบบใหญ่จะเดือนละ 19 ดอลลาร์ Move 3 Solution การจัดการคลังสินค้าบนระบบคลาวด์ WMS ต้องติดต่อราคา Open Source Tool Apache OFBiz เป็นชุดเครื่องมือที่ช่วยในการจัดการกระบวนการทางธุรกิจที่หลากหลาย Open Boxes ระบบการติดตามสินค้า Odoo เชื่อมต่อกับธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์และยอดขาย ระบบจะรวมถึงการรวบรวม การวางแผน และการจัดการของกิจกรรมทั้งหมด ที่มีความเกี่ยวข้องกับการจัดหาการจัดซื้อ การแปรสภาพ การประสานงาน และการทำงานร่วมกัน ซึ่งรวมถึงทั้งภายในและภายนอกบริษัท
Apache Offbeat ข้อดี 1. เป็น Open Source 2. สามารถนำ framework ไปพัฒนาเพิ่มเติมความสามารถของ Offbeat โดยอาศัยฟังก์ชันพื้นฐานของ Offbeat 3. สามารถที่จะพัฒนาแอปพลิเคชัน โดยอาศัยเพียง Application Development Framework ก็สามารถที่จะสร้างแอปพลิเคชันที่มีประสิทธิภาพได้ 4. เป็นซอฟต์แวร์มีความน่าเชื่อถือ และมีความปลอดภัยสูง ข้อเสีย 1. ไม่เหมาะกับธุรกิจขนาดเล็ก 2. สามารถทำการเปลี่ยนแปลงได้เฉพาะผู้พัฒนาเท่านั้น Odoo ข้อดี 1. Odoo มีบริษัท ขนาดบริษัทใหญ่ และมีผู้ร่วมพัฒนามากกว่า การหา Developer และ Implementer สามารถทำได้ง่ายกว่า 2. ผู้ใช้สามารถติดตั้งกับโมดูลที่ต้องการได้ 3. มี Pay โมดูลให้เลือกซื้อมากมาย หากผู้ใช้สามารถหาโมดูลที่ตรงกับความต้องการได้ ก็จะสามารถประหยัดค่าพัฒนาลงได้ 4. โปรแกรมมีความเสถียร เนื่องจากไม่มีการออกฟีเจอร์ใหม่ระหว่างปี ข้อเสีย 1. รายได้หลักของบริษัทมาจากการขาย License Odoo Enterprise การพัฒนาหลาย ๆ อย่างจึงอาจถูกจำกัดไว้เป็นฟีเจอร์สำหรับ Odoo Enterprise นั่นหมายความว่าผู้ใช้งานต้องจ่ายเงินเพิ่มเพื่อซื้อซอฟต์แวร์ชุดที่ดีที่สุด 2. โมดูลหลาย ๆ อันอาจจะไม่ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มที่ และมีคุณภาพต่ำกว่ามาตรฐาน 3. ผู้ใช้อาจต้องเสียเงินและเวลาเพื่อพยายามหาและประเมินโมดูลที่ตรงกับความต้องการ 4. การอัปเดตระหว่างเวอร์ชันไม่สามารถทำได้โดยง่าย Open Boxes ข้อดี 1. สามารถปรับเปลี่ยนเพื่อติดตามสต็อกได้ทุกประเทศ 2. สนับสนุนสิ่งอำนวยความสะดวกหลายอย่าง 3. ติดตามวันหมดอายุ 4. สนับสนุน kiosk ข้อเสีย 1. ต้องใช้ฮาร์ดแวร์เพิ่มเติมเพื่อถอดรหัส address 16 บิต 2. ขนาดหน่วยความจำลดลง เนื่องจากการแบ่งหน่วยความจำถูกแชร์ระหว่าง device และ System Memory SAP ข้อดี 1. การทำงานของ SAP จะไหลไปตาม Data Flow ที่จะไหลไปได้ทุกหน่วยงานไม่ต้องทำงานซ้ำซ้อน 2. SAP รองรับการทำงานในส่วนของการบริหารสินค้าและวัสดุคงคลัง 3. สามารถควบคุมการทำงานได้ทุกส่วนงาน 4. ช่วยลดขั้นตอนในการทำงานได้อย่างมาก 5. สามารถลดจำนวนคนได้ แต่งานก็ยังคงเท่าเดิม ข้อเสีย 1. ซอฟต์แวร์มีราคาแพง 2. โปรแกรมการใช้งานยาก 3. ต้องเสียค่า training สูง 4. ฮาร์ดแวร์ที่นำมาใช้ร่วมกับ SAP มีราคาสูง